แต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดกับแพรแค่หมู่เดะ
อ่าโอเคพี่เข้าใจรับรู้รับทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
แพร เรามีเรื่องสิคุยนำ เป็นหยังคือเฮ็ดกับหมู่เราจั่งซี้
ที่ผ่านมากับต้าไม่มีความหมายเลยเหรอ
เธอรู้ได้ยังไงว่าเรากับต้าไม่ได้รู้สึกอะไรกัน เธอรู้ไหมว่าเรากับอายเป็นอะไรกัน
Time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you.
อายกลับบ้านด้วยกันไหม นี่อายเป็นอะไรของอายวะ คิดอยากจะคุยก็คุย คิดอยากจะเงียบก็เงียบ มีอะไรก็พูดกันตรงๆดิวะ
เราก็มีความรู้สึกนะเว้ย ที่เห็นแล้วเงียบอะ เราแค่อยากให้แกแคร์ความรู้สึกเรา ตกใจอะไร ที่แย่งของคนอื่นไม่เห็นตกใจแบบนี้เลย เก่งมากนะ สอนบ้างดิวิชาแย่งคนอื่น
เฮ้ยต้า มานี่หน่อย พี่มีเรื่องคุยด้วย นั่งนั่งนั่ง ใจเย็นน้อง คือพี่ถามตรงๆนะตอนเนี้ยคบกับใครอยู่ไหม
อ๋อ ก็ก็ไม่นะครับ
พี่อะรู้เรื่องพวกเราหมดแล้วนะเรื่องอายกับแพรอายกับแพรเขาเป็นเพื่อนกันนะเรารู้ไหม เขาเป็น น้องในชมรมพี่ทั้งสองคนเลย คือทั้งอายกับแพรอะอายอะ เหมือนรู้สึกมานานแล้ว ส่วนแพรกำลังเริ่มรู้สึกแต่เขาคบกับต้าไม่ได้ ต้ารู้ใช่ไหม ความรักอะ เกิดมามันก็ต้องมีแหละสักครั้งหนึ่ง คนเรามันต้องมีต้องมีอยู่แล้ว แต่ ความรักที่หายากที่สุดอะต้ารู้ไหม มันคือความรักจากเพื่อน คือรักเพื่อน มันคือความรักจริงๆ ตอนเนี้ย พี่แนะนำนะพี่อยากให้พวกเราอะทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด คือโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องความฝัน สิ่งที่เราอยากเป็น ตอนเนี้ย คิดไว้ก่อนว่าเราอยากเป็นอะไรหรือมีอยู่แล้วเราค่อยดำเนินตาม ขั้นตอนของเราไป แยกกันไปทำตามความฝันคือชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน ในชีวิตเนี้ย ในอนาคต ต้าอาจจะไม่ได้แต่งงานกับอายหรือแพร อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ ถ้า เป็นแฟนกันอะ จากเพื่อนมาเป็นแฟนมันเลิกกันได้นะ แต่ ถ้า เป็นเพื่อนกันมันไม่มีวันเลิกกันเลย พี่อยากให้โฟกัสเรื่องเรียนก่อน ความสัมพันธ์จากเพื่อนพัฒนามาเป็นแฟนอะมันเลิกกันได้แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันอะมันเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะมันเลิกกันไม่ได้
ขอบคุณนะพี่ที่เตือนสติผม
จริงๆเราไม่ต้องขอบคุณพี่หรอกคนที่เราควรขอบคุณอะไม่ใช่พี่
เฮ้ยต้าเป็นไงวะ
ขอบคุณด้วย
เออไม่เป็นไรเพื่อนได้จิบจอย
คาเฟ่แปะ
ไป
ฮัลโหล โอเค โอเคโอเคเดี๋ยวคุยให้ อะไรเนี่ย มาละทั้งสองคนเลย มาฝั่งนี้ พี่อะรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว พี่ไปคุยกับต้ามาแล้วเรียบร้อยด้วย พวกเราอะ เราสองคน เป็นเหมือนน้องสาวพี่จริงๆเลยนะ พี่ไม่อยากให้เรื่องเท่าเนี้ยมาทำให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนน่ะ มันแตกแยก เราโฟกัสเรื่องเรียนก่อน คุยกันดีๆ เข้าใจไหม โอเค พี่จะกลับแล้ว กลับด้วยกันนะ โอเคไหม เฮ้ยเพื่อนกลับกัน
อายรู้ไหมอายไม่ฟังแพรเลยนะ อ่าแพรยอมรับว่าแพรรู้สึกกับต้าจริงๆแต่อายก็คือเพื่อนรักเรา เราขอโทษนะ
เราเข้าใจแล้วเราก็ขอโทษแกเหมือนกันที่ไม่ฟังอะไรเลย